สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ SlingShot-TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ยางตัวนี้เป็นยางสูตร TG15-3 นะครับ ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะฮะ ตัวนี้จะแรงสุดๆที่ผมเอามาขายแล้วนะครับผม ก็ถ้าสนใจทักมาที่แฟนเพจ Facebook นะครับ SlingShot-TH นะครับ ค้นหาตามลิงก์ที่ให้ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ กดค้นหาตามนั้นเลยนะครับผมชื่อผมมีบอกอยู่นะครับตามลิงก์ที่ผมให้ใน วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากถึงเรื่องยางนิดนึงนะครับผม ก็ เรื่องอายุการใช้งานนะครับผมยังไม่เทสเป็นคลิปออกมาให้ชมนะครับเพราะว่ายังไม่ว่างนะครับผมเพราะว่าผมต้องทำงานอย่างอื่นนะครับไม่ใช่ว่าผมขายยางอย่างเดียวนะผมทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ในชีวิตผมมีแค่ขายยางไม่ใช่นะครับผมทำหลายอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นคือ ร้อยผมว่างเดี๋ยวผมทำให้นะครับ พูดถึงอายุการใช้งานนะครับจากที่ รีวิวลูกค้านะครับผมสอบถามจากลูกค้ามานะครับบางคน บอกว่ายิงได้ไม่ถึง30ลูกยางขาด บางคนบอกว่า200ลูกผมยังไม่ขาดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จากที่เดาๆนะก็คือ1ปัจจัยมันเกิดจาก กำลังของคนยิง นะครับ สามารถยืดยางได้มากเราทำให้ยืดไปถึงจุดที่ว่า มัน หมดแล้วอะยางมันไม่สามารถยืดไปมากกว่านั้นได้มันเกิน limit ของยางนะครับ ยืดไปอาจจะใช้งานได้ไม่กี่ลูกแล้วก็ขาด นะครับ ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือ ตัว ง่ามหนังสติ๊กนะครับมีขอบคม นะครับ หัวน็อต มีความคมนะครับขอบของหนังสติ๊กมีความคมมีมุมที่แหลมนะครับเวลายาง นะครับนึกสภาพดูนะครับเวลาง้างแล้วดีดยางยางมันจะดีดเข้าหาตัวง่าม แล้วยางเนี่ยมันจะไปขูดกับตัวขอบ นะครับ ขอบคมนะครับ เล็กๆน้อยๆมันก็จะมีรอยนะครับรอยตัวนั้นก็จะทำให้ยางขาดนะครับ อันนี้ก็ผมบอกก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่การันตีนะครับถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปออกไปแล้วก็ตามนะครับ คือ ที่ผมยิงมาเนี่ยมัน200ลูกมันยังไม่ขาดนะ คือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะบางคนบอกว่าไม่ถึง30ลูก บางคนเล่นไม่เท่าไหร่ขาด นะครับก็มาบอกผมว่ายางมันเล่นไม่เท่าไหร่ก็ขาดก็ขาด ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือคนอื่นเขายิง200ลูกบางคน100กว่าลูก นะครับบางคนอาจจะถึง300ลูก ผมก็ไม่มั่นใจผมก็การันตีไม่ได้นะครับถ้าบอกว่ายางมันคุณภาพไม่ดี มันก็ต้องเป็นเหมือนกันหมด นะครับ อย่างเช่นลูกค้าประจำผมเนี่ยผมก็ถามเขานะครับ ยางที่เอาไปใช้อ่ะนะครับ มันยิงได้ประมาณกี่ลูกเขาก็บอกว่ามันหมดขวดไอ้นั่นนะครับ เขาซื้อลูกเป็นขวดนะครับลูกขวดหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณ144ลูกนะครับลูกที่เป็นขวดนะที่เขาขายเป็นขวดอ่ะ มันจะประมาณ144ลูกเขาบอกว่า มันประมาณ3ขวดก็ยังไม่ขาดนะพี่ผมก็ยิงเขาก็บอกเองด้วยว่าบางคนที่เล่นคือเล่นด้วยกันนะครับ เขาก็บอกว่า บางคนก็ ไม่กี่ลูกก็ขาดหน้าผมก็แปลกก็ยางชุดเดียวกันแท้ๆที่เขาสั่งไปจากชุดเดียวกับผมนะครับ ชุดคือยางมันเป็นชุดเดียวกันมันมาเป็นชุดถูกไหมฮะ ผมก็แปลก จะบอกว่ายางมันคุณภาพไม่ดีแล้วที่บางคนเอาไปยิง300ลูก หมดลูกไป3ขวด แล้วทำไมถึงยังไม่ขาดบางคน ยางเนี่ยยางชุดแบบนี้ไปอย่างเงี้ยนะครับชุดเดียวกันแท้ๆ แบบแบ่งกันเล่นสั่งจากผมไปแล้วก็ไปแบ่งกันเล่น ก็ยางชุดเดียวกันแท้ๆนะครับทำไมบางคนยิงไม่ถึง30ลูกขาด นะครับแปลกไหมครับ อันนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดจากยางนะฮะมันไม่น่าจะเกิดจากยางเพราะว่าถ้ายางมันห่วยจริงเนี่ย มันก็ต้องขาดทั้งหมดนะครับมันก็ต้องเป็นเหมือนกันหมดนะครับใครใช้มันก็ต้องขาด เท่าๆกันหมดปริมาณลูกก็ถ้ายางมันห่วยจริงก็30ลูกก็ขาด เหมือนกันหมด แต่บางคน มันยิงไม่ได้ถึง200ลูก300ลูกก็มี นะครับบางคนยิงไปถึง200 300ลูกก็มีมันก็ยังไม่ขาดนะครับอันนี้ผมก็แปลกนะครับผมว่าน่าจะเกิดจาก1กำลังผู้ยิง2ตัวง่ามหนังสติ๊กนะครับมีขอบคมนะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีนึงแล้วก็บางคนยิงยังไงผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จะซื้อด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าดูคลิปเก่าๆที่ผมเทสยิงเอาไว้200-300ลูกแล้วจะมาตัดสินว่ายางมันทน คือผมก็บอกในคลิปแล้วว่า อันเนี้ยเป็นที่ผมเทสนะครับคุณเอาไปใช้คุณเอาไปยิงมันอาจจะไม่ถึง200-300ลูกก็ได้ นะครับ คืออย่าไปใช้ผมเป็นบรรทัดฐานเทียบว่าซื้อยางที่นี่มันจะทน นะครับ มันจะคงทนยิง 200 300 ลูก อ่ะ ก็เหมือนกันครับ เวลามี feedback ลูกค้ากลับมา คอมเมนต์ลูกค้ากลับมารีวิวมา ใช้ไปยังไม่ถึง 30 ลูกเลยขาด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้วยนะครับ ก็ผมไม่การันตีแล้วกันว่ายางมันจะถึง 200 ลูกไหมนะครับ เพราะว่าบางคนใช้แล้วถึง 300 ลูกก็มี บางคนใช้ ยังไม่ถึง 30 ลูกเลยขาด ก็ตามนี้นะครับผมถ้าจะสั่งก็คิดดีๆแล้วกันนะครับผม แต่ว่าจะมาอ้างว่า ไหนบอกว่า ยางทน นะครับ ยางทนเอ้าที่ผม test มานั้น 200 ลูกมันยังไม่ขาดไงครับ แล้วผมก็มีคลิป เป็นหลักฐานให้คุณได้ดูแล้วไง นะครับ ว่าตอนที่ผมยิงนะ เวลานั้นเส้นนั้นยางเส้นนั้นน่ะมันไม่ขาดนี่ครับ ผมก็ยิงให้คุณดูแล้ว นะครับ เนาะคือต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเรามาคุยกันนะครับ มาคุยกัน นะครับ บางทีมันอาจจะเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัจจัยที่เกิดจาก ตัวง่ามที่มันมีขอบคม ตัวหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตก็มีปัญหานะฮะ หัวน็อตถ้ามันเป็นน็อต หัวเหลี่ยมเนี่ย มันก็มีขอบคม นะครับ คือมันมีปัญหาหลายด้านนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นโทษที่ยางอย่างเดียวนะ อันนี้ผมพูดเลย ไม่ใช่ว่าจะมาโทษที่ยางอย่างเดียว นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องยางนะครับผม โอเคครับ ถ้าสนใจทักมานะครับผม